県のどこかで。
อู้สิ อ่ะครับต้มไข่ตำหุ่ง ต้มโอ้ โอ้
ไม่ใช่
เนี่ย
ผ่าแขน
อืมฮะ
อืม
แต่แซ่บแท้ ต้ม ไข่กับตำบักหุ่ง เดินงานมาก็จะกินต้มไข่กับตำบักหุ่งนี่นะครับ ไปกินกันเลย บายเลย
県のどこかで。
อู้สิ อ่ะครับต้มไข่ตำหุ่ง ต้มโอ้ โอ้
ไข่เจียว
何やりたい。
違う、面白い。
え
面白い。
面白いでしょ。เดี๋ยวบอกไก่ก่อนครับ ฟอปอกฟอปอก เสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอ้โหหอนเด้นี่ มา ตำหุ่งกันเลย
อืม
อืม อืมอร่อยเลย
ได้ไหม
ได้ส้มปิด
จริง
เผ็ดอื้อ โอ้โห อืม เส้นมันแปรดีไว้
พูดแล้วนะแม่สับ
น่าจะ จะให้หน่อยครับ
ทำดีๆลูก
ไอ้ที่มันเป็นเนื้อไก่ยิ่งไม่อร่อยฉันยิ่งไม่ชอบเลย ที่เธอชอบกิน
ไม่กินที่ไหนมันเป็นเนื้อปู